พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเพลงซาโลมอนบทที่ 7 ข้อที่ 6 บันทึกว่า แม่ช่างน่ารัก แม่ช่างชื่นชม เธอนี่ช่างสวยงามต้องตาจริง ข้อคิดจากพระวจนะ ลักษณะเจ้าสาวของพระคริสต์ 1. มีความน่ารัก ในคำพูด ในกิริยา ในท่าทาง ในมารยาท ในการมีมนุษยสัมพันธ์ ในความเป็นมิตร 2. มีความน่าชื่นชม ในความคิด ในการประพฤติ ในการปฏิบัติ ในการให้เกียรติผู้อื่น 3. มีความสวยงาม ทั้งภายนอกและภายใน มีความดีเป็นอาภรณ์ประดับกาย 4. เป็นที่ต้องตาต้องใจ ทั้งในสายพระเนตรของพระเจ้า และในสายตาของมนุษย์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ